ฝันในฝัน Case Study ตอน ผีร่อนเร่โซซัดโซเซไม่มีที่อยู่
ลูกเป็นโสเพณี ประกาศนามเลย ว่า ประกอบอาชีพอะไร ปัจจุบันอยู่ในสถานบริการแห่งหนึ่งค่ะ ไม่นึกเหมือนกัน ว่าคนอย่างลูกน่ะ จะมีโอกาสได้มาเขียนเรื่องราวถึงหลวงพ่อธัมมชโย แต่ก็เพราะเมื่อ3 เดือนก่อน มีพี่ท่านหนึ่ง ได้นำเอาเรื่อง CaseStudy ของโรงเรียนอนุบาลฝันในฝัน มาให้พวกเราได้ดูถึงที่อาคารทำงานเลยค่ะ ถึงสถานบริการเลย พวกเราเนี่ยประทับใจมาก เขาเป็นผู้หญิงนะที่เอาไปให้ ต้องทำความเข้าใจกันซะก่อน ไม่ได้ไปใช้บริการแต่ว่า เอาสิ่งดีๆไปให้สถานขายบริการ รู้สึกว่าได้พบความสว่างของชีวิต ไม่ได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อ จึงตัดสินใจติดจานดาวธรรมให้พ่อแม่ ที่อยู่เมืองไทยเนี่ย แล้วก็ส่งเรื่องราวมาขอความกระจ่างต่อการตัดสินใจดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ ก็ดำเนินชีวิตแบบนางสิริมาสิลูกทำอย่างนั้นนะจ๊ะ ย้อนไปในอดีต ลูก เกิดมาในครอบครัวที่ยากจนมาก พ่อแม่ไม่มีที่นาเป็นของตัวเอง นี่ไหมถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่า รวยดีอย่างไรเนี่ย มาลองจนดู แล้วถึงจะเห็นอานิสงส์ว่าเออจริงนะ เรายอมรวยดีกว่าอะไรเงี้ย แม่น่ะต้องไปรับจ้างดำนาเพื่อหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว ที่จริงถ้าเรายากจนนะ จะไปมีครอบครัวแล้วก็หมดเรื่องนะ อยู่คนเดียวสบายเนี่ย บ้านก็เป็นหลังเล็กๆมุงใบจาก เวลาฝนตกหลังคาก็จะรั่วเสมอๆจนกระทั่ง ลูกเนี่ยเรียนหนังสือจบชั้นป.4 ก็ออกมาทำงานรับจ้างที่โรงบ่มใบยาสูบ พออายุได้15 ปี ก็เปลี่ยนอาชีพไปรับจ้างซักผ้ารีดผ้าให้กับตำรวจ ลูกทำอยู่ได้ ประมาณ6 ปี ก็ทราบว่าพ่อป่วยหนัก จึงรีบกลับไปหาพ่อ ลูกได้ดูแลพ่อแค่7 วันพ่อก็เสียชีวิต ลูกเสียใจและเสียดายที่ยังไม่ได้ทดแทนบุญคุณท่านเต็มที่ คำถาม คุณพ่อของลูกตายแล้วไปไหน และพี่สาวคนโตของลูกก็ตายแล้ว ก่อนตายป่วยมีแผลผุพองทั้งตัว จนต้องไปนอนในเล้าไก่ คงเย็นมั้ง เป็นเพราะวิบากกรรมอะไร ก่อนตายเนี่ยแผลผุพองนอนอยู่ในบ้านไม่ได้ ต้องไปนอน <laughs> ในเล้าไก่มันเย็นมั้ง พ่อและพี่สาวอยากฝากข้อความอะไรถึงลูกไหมคะ เอามาฟังฝันในฝันกัน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะ ตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปราจา คุณพ่อ ตายแล้ว ก็ไปเป็นบริวารของภุมมเทวาที่หมู่บ้านภุมมเทวาแห่งหนึ่ง ไม่ได้ไปอบาย พ่อฝากข้อความมาว่า ยังลำบากอยู่ แต่ก็สบายกว่าตอนเป็นมนุษย์หน่อยนึง แค่เป็นบริวารคอยรับใช้เขา แล้วก็มีความระลึกถึงครอบครัว อีกทั้งอยากได้บุญ เพื่อที่จะมีชีวิตได้ดีกว่านี้จ้ะ ไม่จ้ะตายไปแล้วเนี่ยอยากได้แต่บุญอย่างเดียว ถ้าเราเอาหัวหมูใบสีไปเส้นอะไรต่างๆนี่มัน ก็แค่ กินอะไรโอชะนิดหน่อย ทีเดียวแต่บุญนี่ใช้ได้ยาว เป็นภูมิเทวานี่มันต้องพออยู่ในปรโลกเนี่ยต้องการบุญอย่างเดียวนะ จะเอาก๋วยเตี๋ยวผัดอะไรไปให้เนี่ย <laughs> ไม่ค่อยสนอะไรหรอก อะไรไปให้ก็ไม่ค่อยเอา เพราะฉะนั้นนี่เราจะเห็นได้ว่าตอนเป็นมนุษย์อยู่เราจะต้องสั่งสมบุญไว้ให้มากๆเพื่อที่ว่าเราจะมีชีวิตใหม่หลังจากตายแล้วด้วยความผาสุก อย่างยาวนาน พี่สาวคนโตก่อนตาย เป็นแผลผุพองทั้งตัวต้องไปนอนในเล้าไก่เพราะ กรรมในอดีต ตอนเป็นทหาร ตอนเป็นทหารเจ้าชู้มาก ได้เคยทรมานนักโทษในหลายๆกรณี โดยจับขังคุกขี้ไก่ คุกขี้ไก่จนนักโทษเป็นแผลผุพองเต็มตัว บางคนก็ป่วยตายด้วยความทุกข์ทรมาน บวกกับวิบากกรรมกามี เจ้าชู้ ตายแล้วก็ไปเป็นสัมภเวสีผีร่อนเร่โซซัดโซเซไม่มีที่อยู่ หิวและทรมานมาก อยากได้บุญมากเอามาอีกแล้วเห็นไหม อยากได้บุญมาก ส่งเบนซ์ไม่ให้ก็ไม่เอา ส่งรถเก๋งส่งอะไรเอาแหวนเพชรให้ก็ไม่เอา อยากได้บุญมาก อีกทั้งแผลผุพอง ยังติดไปถึงกายละเอียดเพราะยังไม่หมดกรรมจ้ะ เอาละสิมาอีกแล้วเห็นไหม ฝังลึกไปถึงกายละเอียด